皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。今日日本語を勉強しましょうね。ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ที่เซจะสอนนะคะ ก็คือเรื่องคำนามโนะคำนามนะคะคำนามโนะนามคำนามในที่นี้จะเป็นคำช่วยใช้เชื่อมคำนามกับคำนามโดยใช้คำช่วยโนะเข้าไปนะคะ วิธีการจำง่ายๆเลยก็คือว่าในภาษาญี่ปุ่นคำนามกับคำนามจะอยู่ติดกันไม่ได้ ต้องมีคำช่วยโนะมากั้นนะคะ ในที่นี้นะคะเราลองมาดูนะคะ อันแรกก็คือคำนามโนะแสดงความเป็นเจ้าของคำนามตัวหลังนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้เราจะยังมองภาพไม่ออกเดี๋ยวเซมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เช่นริวกึ่งริวกึ่งคุงแปลว่าหนูใช้เรียกเด็กผู้ชายนะคะ เหมือนโคนันคุงเป็นต้นนะคะริวคุงให้สกิโอโตซังโอโตซังแปลว่าคุณพ่อนะคะ คุณพ่อโอโตซังในที่นี้ก็คือเรียกคุณพ่อของคนอื่นนะคะ ตัวอย่างเช่นริวคุงโนโอโตซังเดสริวคุงโนโอโตซังเดสนะคะ ประโยคนี้จะเป็นแปลว่า พ่อของริวนะคะ พ่อของริวนะคะโนะตัวนี้แปลว่าของนะคะริวคุงก็เป็นคำนามโอโตซังก็เป็นคำนาม สังเกตว่าคำนามกับคำนามในภาษาญี่ปุ่นอยู่ติดกันไม่ได้จะต้องมีคำช่วยโนะมากั้นตรงกลางนะคะ ดูโครงสร้างประโยคนะคะริวคุงโนะโอโตซังคุณพ่อของริว ดูโครงสร้างไทยกับญี่ปุ่นจะต่างกันมากเลยนะคะ ภาษาไทยจะแปลจากหน้าไปหลัง ภาษาญี่ปุ่นจะแปลจากหลังมาหน้า ถ้าเราจะแต่งประโยคว่าคุณพ่อของริวคุง เราต้องเอาริวคุงขึ้นก่อนริวคุงโนะโอโตซัง โอโตซังจะอยู่ด้านหลังนะคะคำว่าริวเนี่ยจะมาขยายคำว่าโอโตซังนะคะคำนามโนะคำนามดูจากโครงสร้างนี้พวกเราพอจะเข้าใจไหมคะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งมิกิจัง จังแปลว่าหนู แต่ใช้เรียกเด็กผู้หญิง แต่ถ้าคุงแปลว่าหนูใช้เรียกเด็กผู้ชาย มิกิจัง แปลว่าหนูมิกิ โอคาซัง โอคาซัง แปลว่าคุณแม่นะคะ มิกิจังโนโอคาซังเดส มิกิจังโนโอคาซังเดสแปลว่าแม่ของมิกินะคะคำว่ามิกิมาขยายคำว่าแม่นะคะมิกิจังโนโอคาซังเดสนะคะ แม่ของมิกิ ต่อมานะคะก็คือคำนามโนะบอกประเภทชนิดหรือลักษณะของคำนามตัวหลังพูดอย่างนี้ก็ยังจะงงๆอยู่เนาะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่นนี้日本人の学生です日本人の学生です学生แปลว่า นักเรียน日本人แปลว่า คนญี่ปุ่นนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่านักเรียนคนญี่ปุ่นค่ะ จะแปลจากหลังมาหน้านะคะ นักเรียนคนญี่ปุ่นนะคะ จะไม่บอกว่านักเรียนของคนญี่ปุ่นนะคะ จะพูดว่านักเรียนญี่ปุ่น นักเรียนคนญี่ปุ่น สังเกตว่านิฮอนจิน ก็เป็นคำนาม 学生 ก็เป็นคำนามนะคะ ดังนั้นนามกับนามอยู่ใกล้กันไม่ได้ต้องมีคำช่วยโนะตรงกลางนะคะ ต่อมา日本人の先生です。日本人の先生です。แปลว่า ครูชาวญี่ปุ่นนะคะ ต่อมา Blackpink นะคะ韓国人の歌手です。韓国人の歌手です。แปลว่า นักร้องชาวเกาหลีนะคะคำนามที่อยู่ด้านหน้าคังโกคุจินจะมาขยายคำว่าคาชูนะคะはい、次。タイ人の友達です。タイ人の友達です。แปลว่า เพื่อนชาวไทยนะคะคำว่าชาวไทยมาขยายคำว่าเพื่อน友達นะคะはい、じゃあ今日終わります。また会いましょうね。質問があったら Nisensei 聞いてください。頑張ってね。バイバイ。